ปิดท้ายกันด้วยกิจกรรมส่งเสริมให้ทำความดีกับช่วงทำดีมีคนรู้กับกุลิโกป๊อกกี้ค่ะ
การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันคือวัฒนธรรมของสังคมไทย แม้แต่ในสังคมผู้พิการก็ยังให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หนึ่งในนั้นมีคุณภพเทพาสิทธิ์วัย 37 ปี ผู้พิการจากศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดนนทบุรี ที่รวบรวมเพื่อนๆผู้พิการออกช่วยเหลือผู้พิการที่รุนแรงมากกว่า โดยพี่ภพและเพื่อนๆจะออกให้คำปรึกษาแบบเป็นกันเอง พร้อมทั้งคอยช่วยดูแลความเป็นอยู่ รวมถึงให้ความรู้และทักษะในการดำรงชีวิต อย่างน้องปุ๊กนฤมลบัวเงิน และน้องเอกฤทธิกรที่พิการมาแต่กำเนิด พี่ภพจะคอยให้กำลังใจ เพื่อช่วยสร้างความเข้มแข็ง และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในครอบครัว และสังคมได้อย่างมีคุณค่า เพื่อเป็นพลังส่วนหนึ่ง ในการขับเคลื่อนทางสังคมต่อไปค่ะ